ที่มหาซุปเปอร์โคตร big fight ของ ONE Championship ครับ ล่าสุดครับบอสชาตรีก็ออกมายืนยันแล้วนะครับว่ารถถังจิตรเมืองนนท์นะครับจะเจอทางซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าอย่างแน่นอนในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ครับ เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ ล่าสุดครับเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับบอสชาตรีศิษย์ยอดธงครับได้มีการยืนยันด้วยตัวเองครับโดยบอกว่าไอ้น้องบ่าวผมครับรถถังจิตรเมืองนนท์ครับจะมีการต่อยนะครับกับทางซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้อย่างแน่นอนครับโดยในการต่อยกันครั้งนี้นะครับก็เป็นการชิงแชมป์โลกนะครับ ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทครับถือว่าเป็นโคตร big fight นะครับเป็นไฟท์ในฝันของหลายๆคนนะครับเพราะเป็นสองนักมวยที่ว่ากันว่าดีที่สุดในโลกณปัจจุบันนี้สำหรับ ONE Championship เลยครับ และนี่แหละครับก็คือไอ้น้องบ่าวครับรถถังจิตรเมืองนนท์แดกพัทลุงครับนี่ครับแชมป์โลกมวยไทยรุ่นฟลายเวทครับสิบห้าไฟท์รถถังชนะไปสิบสี่ไฟท์แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่ไฟท์เดียวเท่านั้นครับโดยไฟท์ล่าสุดครับรถถังนะครับชนะเอสกาตาบาเรสครับนักชกชาวเม็กซิกันนะครับเป็นการป้องกันแชมป์เป็นครั้งที่ห้าติดต่อกันด้วยครับฟอร์มการชกไม่ธรรมดาครับสำหรับน้องบ้าว ส่วนคู่ต่อสู้ในไฟท์นี้ของรถถังนะครับก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งนะครับสิบสองไฟท์ครับซุปเปอร์เล็กชนะไปสิบเอ็ดไฟท์แพ้ไปเพียงแค่ไฟท์เดียวเท่านั้นครับแล้วก็ฟอร์มการชกในตอนนี้ครับชนะน็อกคู่ต่อสู้มาสามไฟท์ติดต่อกันแล้วด้วยครับฟอร์มกำลังดีสุดๆเลยครับ โดยการชกในไฟท์นี้นะครับบอสชาตรีก็ออกมาเปิดเผยว่าจะเป็นครั้งแรกครับที่รถถังจิตรเมืองนนท์จะรับค่าตัวสิบล้านบาทด้วยกันครับโอ้โหสุดยอดครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคิดว่าคู่นี้เป็น dream fight น่าดูสุดๆเลยหรือเปล่าครับและคิดว่าใครจะชนะนะครับระหว่างรถถังจิตรเมืองนนท์กับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดครับกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ